เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย by น้ำอุไร ไชยเสนค่ะ รายการที่รวมเรื่องราวเหน็ด ๆ ของเชียงใหม่ทั้งเหน็ดเล็ก เหน็ดใหญ่ และวิธีผ่อนคลายความเหน็ด อย่าปล่อยให้เรื่องเหน็ด ๆ อยู่กับคุณนานๆ มาระบายด้วยกันทางเชียงใหม่เน็ตค่ะ ครบถ้วนครบรสเช่นเคย ทั้งเหน็ดระบายณเจียงใหม่ที่วันนี้จะเป็นการระบายเรื่องดีๆเด็ดๆของบ้านจ๊างนัก บ้านที่มีช้างมากมาย ด้วยฝีมือสล่าล้านนาค่ะ ปัญหาปวดแปดอย่าแซ่ต้องระบาย ว่าด้วยปัญหาปวดใจทำไงดี ดูเหมือนตัวเองกำลังตกอยู่ในภาวะหมดไฟ และเหน็ด relax เรื่องเหน็ด ๆ ไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณนานๆ วันนี้จัดการความเหน็ดให้คุณค่ะ ได้ผ่อนคลายด้วยการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพียงดินบ้านสันป่าเปา ให้คุณได้สัมผัสวิถีชีวิตธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และดูแลสุขภาพกันค่ะ ว่าแล้วเราก็ไประบายกันเลยค่ะ
เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ช่วงเหน็ดระบาย ณ เจียงใหม่
เหน็ดระบายณเจียงใหม่วันนี้มาระบายเรื่องเด็ดๆของชาวล้านนา ว่าด้วยเรื่องของพิพิธภัณฑ์บ้านจ๊างนัก หรือพิพิธภัณฑ์ที่มีช้างอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ จ๊างภาษาเหนือก็คือช้างในภาษาไทยค่ะ บ้านจ๊างนักเป็นบ้านที่มีช้างแกะสลักจำนวนมากมาย ทุกพื้นที่ของบ้านเลยค่ะ เหมือนชื่อบ้านเลยค่ะ เพราะว่านักภาษาเหนือก็คือมากมายหรือเยอะแยะในภาษาไทยค่ะ บ้านจ๊างนักเนี่ยได้รับการบรรจุให้เป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น สังกัดเอกชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในหมู่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศที่มีความสนใจในศิลปะการแกะสลักค่ะ บ้านจ๊างนักเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยมีสลาเพชรวิริยะที่ได้มีการรวบรวมเพื่อนฝูงตลอดจนลูกศิษย์ลูกหา ช่างแกะสลักฝีมือดี แล้วก็มีความรักในศิลปะการแกะสลักไม้แบบล้านนามารวมตัวกันค่ะ จัดตั้งกลุ่มแกะสลักขึ้นมา เมื่อแรกเริ่มเนี่ยบ้านจ๊างนักนะคะ ช่างแกะเขาก็จะมีการแกะสลักช้างแบบตายตัว รูปแบบจะซ้ำกัน แต่ต่อมาก็มีการพัฒนารูปแบบการแกะสลักช้างให้ดูมีชีวิตชีวา มีท่าทางท่วงทำนองที่เหมือนช้างจริงๆค่ะ บ้านจ๊างนักก็เลยนับว่าเป็นที่แรกที่มีการแกะสลักช้างรูปแบบเสมือนจริงค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นแห่งแรกในเรื่องของการแกะสลักช้างที่เหมือนจริงแล้วนะคะ บ้านจ๊างนักเนี่ยยังเป็นแห่งแรกที่มีการทดลองนำวัสดุใหม่ๆ ซึ่งเป็นวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นมาทดแทนวัสดุเดิมค่ะ ที่เขาบอกว่ามันนับวันก็จะหายากมากขึ้น อย่างเช่นการนำเอาไม้ขี้เหล็กเนี่ยมาทดแทนไม้สัก ซึ่งประโยชน์เพียงอย่างเดียวของไม้ขี้เหล็กในสมัยก่อนก็คือการนำมาทำเป็นเชื้อเพลิงเท่านั้น แล้วก็ผลที่ได้จากการนำมาแกะสลัก แม้ว่าจะพบว่าไม้ขี้เหล็กเป็นไม้เนื้อแข็งมาก การแกะค่อนข้างยากกว่าไม้สัก แต่ปรากฏว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยสวยงาม แล้วก็สีเป็นธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้แล้วบ้านจ๊างนักยังมีการนำเอาภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมา ประยุกต์ใช้กับงานแกะสลักด้วยนะคะ นั่นก็คือการนำเอาลูกมะเกลือที่ใช้ในการย้อมผ้ามาย้อมสีไม้ ซึ่งผลที่ได้เนี่ยก็ทำให้ได้สีที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีสารพิษตกค้าง เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยล่ะค่ะซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนะคะได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยือนบ้านจ๊างนักเนี่ยนะคะ ทันทีที่เข้าไปยังอาณาบริเวณของพิพิธภัณฑ์บ้านจ๊างนักปุ๊บเนี่ย คุณผู้ฟังจะได้พบกับช้างตัวใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ต้อนรับอยู่บริเวณทางเข้า ภายในพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็มีช้างอีกหลากหลายอิริยาบถใหญ่น้อย ให้คุณผู้ชมได้ยนต์ได้เดินได้อย่างเพลิดเพลินเลยล่ะค่ะ เหมือนเข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัวเลยล่ะค่ะ สามารถที่จะชื่นชมและก็อิ่มเอมได้อย่างเต็มที่ ช้างทุกตัวในพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ เกิดจากความผูกพันของสลาเพชรกับช้าง ซึ่งช้างเนี่ยก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของล้านนามาตั้งแต่อดีตกาล แล้วก็สะท้อนออกมาผ่านผลงานไม้แกะสลักช้างหลากหลายขนาดที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาได้อย่างมีชีวิตชีวาราวกับมีชีวิตจริงค่ะ เพราะฉะนั้นบ้านจ๊างนักเนี่ยก็เลยเป็นความภาคภูมิใจของสลาทุกคนที่ปรารถนาจะเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดความรักความหวงแหนแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ช้างไทยให้อยู่คู่กับคนไทยไปตราบนานเท่านาน แล้วก็คุณผู้ฟังเองก็สามารถที่จะร่วมกันอนุรักษ์สืบต่อนี้ได้ด้วยการมาเยือนมายนที่บ้านจ๊างนักนี่แหละค่ะ และนี่ก็คือเรื่องเด็ดๆที่เหน็ดระบายณเจียงใหม่นำมาระบายเรื่องดีๆเด็ดๆของบ้านจ๊างนัก สถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมล้านนาให้คุณผู้ฟังได้รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมนำไประบายบอกเล่าต่อกับคนใกล้เคียงนะคะ ศิลปะวัฒนธรรมของล้านนาจะได้สานต่อด้วยการบอกเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเหน็ดระบาย ณ เจียงใหม่ เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ช่วงปัญหาปวดแปด อย่าแซดต้องระบาย
ปัญหาปวดแปดอย่าแซดต้องระบาย เรื่องราวของปัญหาของผู้คนที่อาจจะเป็นเพียงแค่ปัญหาเล็กกระจิตริดของคนหนึ่ง แต่สำหรับอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นปัญหาระดับชาติของชีวิตเขา ปัญหาปวดแปดแซดเรื่องอะไร รับฟังทุกปัญหาว่ามาเถอะค่ะ ปัญหาปวดแปดในวันนี้นะคะ นำเรื่องราวของปัญหาปวดใจ เหมือนว่าตัวเองจะตกอยู่ในภาวะหมดไฟมาระบายกันค่ะ ภาวะหมดไฟหรือ เบิร์นเอาท์แปลตรงตัวว่าหมดไฟ หากเป็นโรคภาวะหมดไฟก็คือ Burnout Syndrome ค่ะ ก็เป็นอาการที่หลายคนเนี่ยก็ไม่อยากจะให้เกิดกับตัวเองนะคะ แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ หากว่ามีปัจจัยจากสิ่งเร้าภายนอกมาส่งเสริม แถมด้วยปัจจัยภายในของเราเนี่ยจิตใจของเราก็เห็นด้วยนี่สิคะ ภาวะหมดไฟก็จะแสดงอาการออกมาได้ อาการก็คือหมดแรง หมดพลัง เหนื่อยหน่าย หมดแรงบันดาลใจที่จะทำงาน หลายๆคนเนี่ยคิดว่าอาการนี้สามารถพบหรือว่าเกิดขึ้นได้โดยทั่วไป ใครๆเขาก็เกิดกัน โดยเฉพาะกับพนักงานออฟฟิศที่มีวิถีชีวิตวนลูปเดิมๆ ใครๆก็เป็น เดี๋ยวก็หายไปเอง แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยถือว่าเป็นภัยเงียบที่ร้ายกาจนะคะ สามารถทำให้ชีวิตเนี่ย พังหรือว่านำไปสู่โรคร้ายแรง อย่างโรคซึมเศร้าได้ดีเลยทีเดียวละค่ะ ถ้าอยากทราบว่าคุณผู้ฟังกำลังตกอยู่ในภาวะหมดไฟในการทำงานหรือเปล่า ลองสังเกตตัวเองดูค่ะว่ามีสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นหรือยัง เช่น มีอารมณ์เบื่อกับงานที่ทำเหนื่อยหน่ายหมดแรงท้อแท้ ไม่มีความสุขในการทำงาน หรือว่ารู้สึกเครียดไหมคะ กดดันอย่างมากจากการทำงานหรือเปล่านะคะ อาจจะส่งผลให้เกิดอาการทางร่างกาย การปวดหัวไมเกรน คลื่นไส้ปวดท้อง หรือปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ รวมถึง คุณผู้ฟังรู้สึกหงุดหงิดหรือว่ารำคาญใจกับงานที่ตัวเองทำอยู่หรือเปล่า บางครั้งเนี่ย อารมณ์แปรปรวนก็มา อารมณ์ร้าย มองทุกอย่างในแง่ลบก็มา บางครั้งก็เหมือนแบบว่าพอผิดพลาดหน่อยหนึ่งเนี่ยก็ร้องไห้ได้ง่าย กลายเป็นคนเจ้าน้ำตา สามารถจะขัดแย้งกับเพื่อนๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพื่อนร่วมงานนะนะคะ หรือว่าลองสังเกตตัวเองดูซิว่า เอ๊ะ เราแบ่งเวลาไม่ได้อะ ดูชีวิตวุ่นวาย ดูงานวุ่นวาย เหมือนตัวเองทำงานโดยไม่ได้หยุดพักค่ะ วันหยุดก็เอางานมาทำที่บ้าน นอกเหนือเวลางานก็เอางานมาทำที่บ้านหรือเปล่า รวมไปถึงคิดฟุ้งซ่าน ไม่มีสมาธิหลงหลงลืมลืมนะคะ ไม่อยากจะมาทำงาน แล้วก็ส่งผลไปจนถึง ลองดูซิว่าตัวเองเนี่ยนอนหลับยากหรือเปล่า หรือว่าเอ๊ะนอนหลับตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ ยังดูเหมือนอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยอาจจะเป็นการส่งสัญญาณที่จะ ทำให้คุณผู้ฟังได้เข้าสู่ภาวะของหมดไฟได้ เอ๊ะและสาเหตุหลักๆเนี่ยของภาวะหมดไฟเนี่ยมันมาจากไหน ซึ่งเราทราบกันดีว่าส่วนใหญ่จะเกิดมาจากความเครียดล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นลองดูซิว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีความเครียดที่รายรอบตัวเองเนี่ยเกิดมาจากเรื่องของงานที่ทำงานหนักเกินไปหรืองานเยอะเกินไปจนคุณผู้ฟังไม่สามารถจะจัดการสิ่งต่างๆในการทำงานรวมถึงในชีวิตส่วนตัวให้ลงตัวได้ค่ะ หรือว่าความเครียดนั้นมันเกิดมาจากรู้สึกได้ว่าได้รับงานที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองอ่ะ จริงๆมันควรจะเป็นงานนี้ เอ๊ะ แต่ทำไมเราถึงได้รับงานที่ตัวเองไม่ชอบไม่ถนัดก็เลยเกิดความท้อนะคะ ความเบื่อทำงานไปวันๆหนึ่ง หรือความเครียดของตัวเองเนี่ยลองดูซิว่ามันเกิดจากปริมาณงานมากเกินไปหรือเปล่า อุปกรณ์ที่ใช้มันไม่เหมาะสมกับงาน หรือว่าไม่เพียงพอกับปริมาณงานที่ตัวเองเนี่ยได้ทำหรือเปล่า รวมถึงความไม่ชัดเจนนะคะ ในการที่คุณผู้ฟังจะต้องรับผิดชอบงาน ซึ่งมันเกิดมาจากเรื่องของการได้รับมอบหมาย ที่ไม่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานที่ได้ทำอยู่บ่อยๆนั่นแหละค่ะ หรือความเครียดนี้เกิดมาจากบรรยากาศในการทำงานหรือเปล่านะคะ การไม่สามารถที่จะเข้ากับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานได้หรือเปล่า รวมถึงสำคัญที่สุดนะคะ ความเครียดนี้อาจจะมาจากได้รับผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่านะคะ การปรับเพิ่มเงินเดือนที่ ดูเหมือนจะไม่เป็นดั่งใจนะคะ ตำแหน่งที่ ไม่อยากจะได้ก็ได้มา ตำแหน่งที่อยากจะได้ เอ๊ะ กลับไม่ได้มานะคะ เหล่านี้อาจจะเป็นความเครียดที่จะทำให้เกิดภาวะ หมดไฟได้ แล้วจะรับมืออย่างไรล่ะนะคะ ก็คงจะต้องถึงเวลาที่คุณผู้ฟังนะคะ ควรจะต้องแบ่งเวลาเพื่อสร้างสมดุลในชีวิตแล้วล่ะค่ะ ทั้งเวลางาน เวลาส่วนตัว หรือว่าจะลองใช้วิธีผ่อนคลายด้วยกฎ ห้าสิบต่อสิบ ค่ะ ก็คือผ่อนคลายในช่วงเวลาทำงานค่ะ ก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้คุณผู้ฟังนะคะ ไม่สูญเสียแรงบันดาลใจในการทำงานได้นะคะ หากว่าต้องทำงานติดต่อกันเป็นเวลานาน ไม่ลุกไปไหนเลย หมกมุ่นอยู่แต่กับงาน หมกมุ่นอยู่แต่กับงานเนี่ยค่ะ คุณผู้ฟังลองเปลี่ยนพฤติกรรมโดยใช้กฎ ห้าสิบ นาทีทำงานนะคะ แล้วก็อีก สิบ นาทีลุกไปสักพักหนึ่ง แล้วค่อยกลับมาทำงานต่อสามารถใช้วิธีตั้งนาฬิกาก็ได้นะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยก็ใช้วิธีตั้งนาฬิกาค่ะ แต่ว่า ของดิฉันเนี่ยจะใช้เวลาก็คือ หกสิบ นาทีค่ะ ตั้งเวลาไว้ที่ หกสิบ นาที พอมีเสียง นาฬิกาดังปุ๊บก็จะเดินพักไปพักมานะคะ อีกสัก ห้า นาทีหรือ สิบ นาที แต่ก็มีบ่อยครั้งเหมือนกันค่ะ ที่ไม่ยอมลุกก็จะคอยเตือนตัวเองค่ะ เพราะว่าอยากจะ relax ผ่อนคลาย แล้วก็ refresh สมองให้พร้อมกับการทำงานต่อไปนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งค่ะ รับมือภาวะหมดไฟก็คือหยุดความเป็น perfectionism หรือความสมบูรณ์แบบในตัวคุณค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยนะคะดิฉันพบว่าหลังจากที่ เอ่อ หยุดความเป็นความสมบูรณ์แบบเนี่ยนะคะบ้างนะคะ ก็ช่วยให้ผ่อนคลายในการทำงานได้ดีเลยล่ะค่ะ ปฏิเสธให้เป็นวางงานลง ลองหันไปสนใจเพื่อนรอบข้าง แล้ววิธีสุดท้ายค่ะ ถ้าหากว่ามันเครียดบ่อยๆมากๆเนี่ยนะคะ จากการทำงาน ลองถามตัวเองให้แน่ใจว่างานเนี้ย ใช่จริงหรือเปล่าสำหรับตัวเองนะคะ ปัญหาปวดแปดวันนี้ก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนคงเคยพบเจอนะคะ ระบายกันดีกว่าค่ะ จะได้ไม่ปวดหัวปวดแปดค่ะ และนี่ก็คือปัญหาปวดแปดอย่าแซ่ต้องระบาย ที่ใครหลายๆคนอาจได้พบเจอ แต่ว่าเราก็มีทางออกทางเลือกให้คุณผู้ฟังได้นำไปใช้ด้วยนะคะ แต่จะมีอีกหลายปัญหาปวดแปดเรื่องอะไร ก็อย่าลืมมาเล่าค่ะ เล่ามาเถอะค่ะ ยินดีรับฟังค่ะ
ช่วงปัญหาปวดแปด อย่าแซดต้องระบาย เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ช่วง เหน็ด relax
เหน็ด relax ผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยล้าไม่ให้อยู่กับคุณนานๆ ด้วยการจัดการความเหน็ดกันค่ะ วันนี้เราผ่อนคลายกันด้วยการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพียงดินบ้านสันป่าเปา ให้คุณผู้ฟังได้สัมผัสวิถีชีวิตธรรมชาติอย่างใกล้ชิด แล้วก็ได้ดูแลสุขภาพด้วยค่ะการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพียงดินบ้านสันป่าเปานี้นะคะ คุณผู้ฟังจะได้พบกับโปรแกรมการท่องเที่ยวที่สุดชิค เหมาะสำหรับการไปเป็นทริปครอบครัว แล้วก็สามารถร่วมแจมร่วมสนุกกับครอบครัวนักท่องเที่ยวอื่นๆ ที่มาเที่ยวด้วยค่ะ หนึ่งวันที่ได้อยู่สวนเกษตรอินทรีย์ที่สันป่าเปานี้นะคะ จะทำให้คุณผู้ฟังอิ่มเอมกับความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ แล้วก็สนุกกับกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยค่ะ เป็นการท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ แล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งทันทีที่การท่องเที่ยวเริ่มต้นขึ้นเนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังก็จะได้รับการต้อนรับด้วย Welcome Drink เพื่อสุขภาพ นั่นก็คือชาผักเชียงดาค่ะ ต้องบอกว่าหอมละมุนมากเลยนะคะ ดิฉันเนี่ยได้มีโอกาสดื่มชาผักเชียงดาก็ตอนที่ได้ไปเที่ยวที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพียงดินบ้านสันป่าเปาเนี่ยแหละค่ะ มีทั้งชาร้อนชาเย็นเลยค่ะ แล้วก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะ ชุมชนคั่วเองหอมละมุนมากเวลาดื่ม ที่สำคัญดีสุขภาพด้วยค่ะ แล้วก็การต้อนรับนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับขนมชิ้นเล็กๆน่ารักน่ารักที่ทำโดยชุมชนค่ะ เป็นการทำใหม่ๆสดๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมปลูกเก็บกิน เป็นกิจกรรมที่ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักปลอดภัยปลอดสารพิษค่ะ กิจกรรมนี้รับรองว่าเด็กๆชอบแน่นอนค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ช่วยเป็นกำลังใจหรือว่าช่วยปลูกได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เขาก็มีกิจกรรมคาเฟ่ผักรักสุขภาพ กิจกรรมเก็บผักสดๆจากแปลงผักเลือกได้ตามชอบเลยค่ะ มาทำเครื่องดื่มมาทำเครื่องดื่มเมนูน้ำผักปั่นตามใจชอบ ก็ทำให้เด็กๆเนี่ยชอบทานผักมากขึ้น แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะ จากการคุยกับเด็กๆที่ไปเที่ยวเนี่ยน้องๆเขาบอกว่าชอบกิจกรรมนี้มากเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างที่นั่งพักดื่มน้ำผักปั่นเพื่อสุขภาพกันเนี่ยนะคะ หัวหน้าโครงการชุมชนสันป่าเปาเนี่ยเขาก็จะมาเล่าแล้วก็มาเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้ปลูกผัก ก็จะมีโครงการสุดเก๋สุดพิเศษเลยก็คือโครงการฝากเลี้ยงผักหรือฝากเลี้ยงโปรเจกต์ค่ะ เป็นการชวนนักท่องเที่ยวปลูกผักปลอดสารพิษ โดยที่นักท่องเที่ยวปลูกแล้วก็จะนำกลับบ้านไปดูแลต่อเอง หรือจะฝากให้ชุมชนเลี้ยงให้ชุมชนดูแลให้ก่อน แล้วค่อยมารับกลับก็ได้ค่ะ ระหว่างที่ฝากเลี้ยงเนี่ยก็จะมีช่องทางก็จะมีช่องทางติดต่อสื่อสารกันว่าผักที่ฝากเลี้ยงให้ปลูกเนี่ยนะคะ เป็นอย่างไรโตมากน้อยแค่ไหนแล้วผ่านช่องทางที่สะดวกจะเป็น ไลน์ จะเป็นโทรศัพท์ หรือว่าจะดูในเพจของ เอ่อวิสาหกิจชุมชนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นใกล้มื้อเที่ยงแล้วเนี่ยก็จะมีกิจกรรม Chic Chef Family ค่ะ ให้พ่อแม่แล้วก็เด็กๆได้สนุกสนานกับการทำอาหารท้องถิ่น แล้วก็ขนมอย่างเช่นเมนูไข่ป่ามขนมครกนะคะ กิจกรรมนี้ก็สนุกสนานสำหรับเด็กๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็เห็นรอยยิ้มของเด็กๆแน่นอน ที่สำคัญนะคะ ยังได้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยเมนูอาหารพื้นบ้านของปืนนกไส้วัชพืชกินได้ค่ะ กิจกรรมนี้ทำเอาดิฉันประหลาดใจมากเลยค่ะ กับวัชพืชปืนนกไส้ที่ปกติเนี่ยดิฉันจะชอบเก็บดอกมาทำเป็นมงกุฎใส่ แต่กลายเป็นว่าเป็นอาหารท้องถิ่นได้ค่ะ ดิฉันได้ริมรองรสยำปืนนกไส้ค่ะ อร่อยมากเลย วันที่ไปเที่ยวเนี่ยจะมีเมนูดองด้วยค่ะ ซึ่งชุมชนบอกว่า ยังสามารถที่จะนำวัชพืชปืนนกไส้เนี่ยไปทำเมนูอาหารอื่นๆได้อีกนะคะ อย่างเช่นห่อนึ่งค่ะ ที่สำคัญเนี่ยวัชพืชนี้ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ต้านเชื้อจุลินทรีย์ ลดกลิ่นปาก แล้วก็แก้อักเสบค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สร้างสรรค์นะคะ ที่กลุ่มวิสาหกิจนะคะ ชุมชนกลุ่มเพียงดินบ้านสันป่าเปา ได้รังสรรค์ขึ้นมาก็คือ Eco Printing ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ตอนแรกเนี่ยดิฉันก็ไม่สนใจอยากจะร่วมทำสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอเห็นรายละเอียดของการทำไม่ยุ่งยาก แล้วก็ดูท่าทางจะสนุกจากการที่ชุมชนเขาสาธิตให้ดูแล้ว เปลี่ยนใจเลยค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้เรียนรู้นวัตกรรมเชิงรักโลก ด้วยเทคนิคการทำภาพพิมพ์สีจากธรรมชาติด้วยใบไม้แล้วก็ดอกไม้ และดิฉันก็ได้ถุงผ้าขนาดย่อมสำหรับใส่โทรศัพท์คล้องคลอ สวยงามเลยล่ะค่ะ ของคนอื่นนะคะ ส่วนของตัวเองเนี่ย สวยงามไหม ไม่สวยค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะทำครั้งแรก ก็ยังเลือกชนิด แล้วก็ลักษณะของใบไม้ ดอกไม้ก็ไม่ค่อยเป็น กิจกรรมนี้เขาให้เราเลือกใบไม้ ดอกไม้เองตามธรรมชาติรอบชุมชนเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากได้ตอกดอกไม้ใบไม้พิมพ์ลายลงบนถุงผ้าแล้ว ก็อิ่มเอมในฝีมือของตนเองได้ค่ะ แล้วก็ขำในความไม่ค่อยจะมีศิลปะของเราสักเท่าไหร่ด้วยเวลาที่โชว์กับเพื่อนนักท่องเที่ยวรอบข้างนะคะ แต่ว่าเวลาได้ใช้ถุงผ้านี้แล้ว ก็ทำให้คิดถึงวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพียงดินบ้านสันป่าเปาตลอดเลยค่ะ แล้วก็หมดเวลาของการท่องเที่ยวที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพียงดินบ้านสันป่าเปานะคะ ก่อนกลับเนี่ยก็มีกิจกรรมช้อปปิ้งผักปลอดสารพิษบุฟเฟ่ค่ะ เลือกเองเก็บเองตามที่ต้องการ แล้วค่อยมาชำระเงินค่ะ สนุกจริงๆนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะ และนี่ก็คือ เหน็ด Relax พาคุณไปสัมผัสกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพียงดินบ้านสันป่าเปา อีกทางเลือกหนึ่งของการคลายความเหน็ดเหนื่อย ด้วยการท่องเที่ยว และที่สำคัญไปแบบ Family Trip ได้ด้วยค่ะ
ช่วง เหน็ด Relax เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย
ครบถ้วนทุกความเหน็ดกับเหน็ดระบาย เรื่องเหน็ดเหน็ดเสร็จทุกราย by น้ำอุไร ไชยเสนแล้วค่ะ ทั้งเหน็ดระบายณเจียงใหม่ระบายเรื่องเด็ดๆของบ้านจ๊างนัก บ้านที่มีช้างจำนวนมากมาย ปัญหาปวดแปดอย่าแซ่ต้องระบาย ปัญหาปวดใจทำไงดี เหมือนตัวเองจะตกอยู่ในภาวะหมดไฟ และเหน็ด relax คลายเหน็ดด้วยการพาคุณผู้ฟัง สายสุขภาพและต้องการใกล้ชิดธรรมชาติ ไปผ่อนคลายด้วยโปรแกรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพียงดินบ้านสันป่าเปาค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ น้ำอุไร ไชยเสนเหน็ดระบาย เรื่องเหน็ดเหน็ดเสร็จทุกราย ลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย